สวัสดีครับเทนวิกกูรูความรักของผู้หญิงผู้ชายทุกคนนะฮะ เพื่อนๆผู้ชายครับฟังทางนี้เลยนะครับ ใครที่พออายุ 40 up มาแล้วเนี่ยมีปัญหาเหมือนผมไหมแบบเวลาเราทำการบ้านแล้วแบบเรากำลังแบบมีอารมณ์เต็มที่เลยนะ อารมณ์มาเต็มร้อยนะ แต่ร่างกายมันไม่ร้อยเว้ยแบบทำไปสักครึ่งชั่วโมง นิ่มซะงั้นนะเอาออกมาปั้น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 ใหม่ช่วยกันทั้งตัวเราทั้งคู่เราอะผมจะบอกเลยคุณต้องแก้ไขที่สาเหตุอะลองย้อนไปดูว่าช่วงนี้เราสูบบุหรี่เยอะไปไหมเราดื่มเหล้าหนักไปไหมหรือเรานอนน้อยนอนน้อยนี่สำคัญเลยนะ ถ้าใครที่นอนไม่ถึงวันละ 7-8 ชั่วโมงเนี่ยดังนั้นเพื่อนๆจะต้องนอนให้ได้มากพอและเพียงพอ แล้ววันนี้นะผมมีอาหารเสริมเป็นตัวช่วยมาฝากเพื่อนๆกัน ผลิตภัณฑ์ Trigger สำหรับผู้ชายโดยเฉพาะตัวนี้เป็นสมุนไพรสกัดมาจาก Black Ginger ซึ่งมีผลโดยตรงต่อฮอร์โมนเพศชาย เพิ่มกำลังวังชาที่สำคัญนะครับถ้าเรากินต่อเนื่องเป็นประจำนะฮะสัก 3 อาทิตย์ 1 เดือนเนี่ยจะเห็นเลยว่าไอ้ประเภทที่แบบไม้ล้มลุกเนี่ย feeling นั้นมันหายไปเลย สนใจทักมาได้ที่ LINE @labg เลยครับ